สวัสดีทุกคนอยู่กับผม kitting วันนี้เราจะมาทำสิ่งที่ไม่ได้ทำกันมานาน คือการรีวิว monster นั่นเองนะฮะมาค้อนไฟนะฮะตัวละคร 3 ดาวเพิ่งมีปลุก awake ขั้น 2 มา 5 ธาตุเลยนะค้อนกับแฟรงค์เนาะผมเลือกทำค้อนไฟขึ้นมาก่อนเป็นตัวแรก มาดู skill กันนะฮะว่าทำอะไรบ้าง มันจะไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายทุกประเภทฮะเป็นความสามารถหลักที่ทำให้ผมเลือกปั้นเลยเอฟเฟกต์ลดความเสียหายเนี่ยมีอะไรบ้างนะ พวก buff defense ที่เป็น buff ฟ้าขึ้นบนหัว monster ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เป็น passive ลดความเสียหายต่างๆนะฮะ อย่างเช่นของวากาบอลแสง แล้วก็ buff โล่นะฮะ ที่ว่ามันจะดูดซับความเสียหายอย่างเช่นของจินตลาน้ำจะทะลุไปเลย ในส่วนของประโยคแรกครับ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นเลือดสูงสุดจะเพิ่มตามสัดส่วนพลังป้องกัน อันนี้คือแบบสุดยอดมากเลยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวไปลองกัน อุ้ย30,000ครับ อ่ะ เลือดตัวนี้อยู่ที่ 30,000เลยเนาะ คือแบบเนี่ยปิ่มหลอดตายละ อ่ะเดี๋ยวลองไปคำนวณดูครับ 10050 บวกกับ 6,669 จะได้ 16,719 นะครับ หักออกจากหอมน้ำปาดเมื่อกี้นะฮะ 34,427 จะได้เป็น 13,708 นะฮะ ก็คือเลือดที่เพิ่มมาจากค่า defense โอ้โห ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยฮะ เท่ากับว่าค้อนไฟตอนนี้เลือดบวกหลัง 20,000 ฮะ คือ oh my god มันเป็น skill passive เนาะ เพราะงั้น 1 กับ 2 ก็ได้รับผล passive ด้วย ก็คือไม่สนใจเอฟเฟกต์ลดความเสียหายเนาะ skill 2 นะฮะ ทุบศัตรูเพื่อลดพลังป้องกัน 2 turn ฮะ ความเสียหายก็เป็นไปตามพลังป้องกันนะ จากที่ลองใช้นี่ถือว่าแรงในระดับตัว damage เลยนะฮะ ตอนลง dungeon ผมบอกว่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอไปลงสู้กับคนน่ะโอ้ยทำเกาะแต่อีกฝั่งแล้วเรามี buff def ฮะ คือดอกละ 40,000 คือแรงมากแรงในระดับตัว damage เลยนะฮะ ส่วน skill 1ก็คือค้อนทั่วไปเลยเนาะ มีโอกาส 50 ที่จะ stun เขาได้นะฮะทำ slow ใส่อีกฝั่งด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเขาติดเกาะแตกอยู่แล้ว ตีแรงตาม def ด้วย ถ้าอีกฝ่ายมีภูมิคุ้มกันมึนงงนะฮะ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 50% ก็คือใช้สู้กับบอสดีมากนะ rune ที่ผมใส่จะเป็น rune เพิ่มค่าสถานะฮะ ทั้ง 2 เซตเลยนะ อันนี้ก็เพิ่ม speed นะ rune swift แล้วก็ rune guard เพิ่ม defense นะฮะอ๋อช่อง 2 เป็น defense ช่อง 4 เป็น cri damage ช่อง 6 เป็น defense นะฮะ แล้วก็ 135 นะฮะ พวกนี้ก็เน้นให้มี cri rate cri dam defense แม่นยำ speed ก็บิวเป็นตำแหน่งตัว damage เลยนะฮะ ส่วน Artifact เนี่ยผมมองหาไอ้ที่มันเอฟเฟกเพิ่ม Attack กับ Defense เนี่ยฮะจะได้แรงๆนะฮะส่วนด้านขวาเนี่ย skill เพิ่ม crit damage ก็ได้นะครับเพราะว่า skill มันแรงเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกเพิ่ม Def SAM ด้วยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับคือ skill 2มันทำเกราะแตกได้ฮะเพราะงั้นผมเลยอยากให้มันมีแม่นยำแซมแซมด้วยฮะจะได้ติดเกราะแตกกันทั่วหน้าเนาะในส่วนของคอนเทนต์อันดับหนึ่งเลยนะที่ตอนนี้เปล่งประกายเจิดจ้ามากก็คือเป็นหลุมมิติเนาะจู่โจมมิติคอนเทนต์ล่าสุดที่เพิ่งปล่อยมามัน drop หินเสริมค่าสถานะ rune โบราณเนาะ5 rune เหล่านี้ผมทำคลิปไว้แล้วนะครับภาพรวมของ dungeon นี้ก็ลองไปดูกันได้แต่หลักๆใน role ของค้อนไฟเนี่ยจะอยู่ในทีมที่3นะฮะเพราะว่าบอส3เนี่ยมันต้องการตัวที่ไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายทุกประเภทซึ่งมันอยู่ใน passive ติดตัวของไอออนหรือว่าค้อนไฟตัวนี้นะฮะก็คือไม่ว่าค้อนมันจะใช้ skill 1หรือ2เนี่ยมันจะไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายทั้งหมดเลยมันก็เลยจะมีประโยชน์กับ dungeon นี้มากๆถ้าเกิดไม่มีความสามารถตรงนี้เนี่ยเราจะเปิดเกราะบอสไม่ได้นะครับเกราะพิเศษนะไม่ใช่ debuff เกราะแตกเป็นเกราะพิเศษเฉพาะบอสนี้ซึ่งใน role นี้คู่แข่งของมันก็คือสไนไฟนะครับตัว popular ที่ skill 1ก็ไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายเหมือนกันถ้าเกิดว่าใช้ตัวเดียวเนี่ยก็ต้องเลือกว่าจะใช้ตัวไหนแต่ผมก็ใช้ไปแม่งเลย2ตัวนะฮะช่วยๆกันเปิดเกราะบอสแล้วก็ทำ damage ก็ให้สไนมันย่องไป แล้วก็ปุ๊บ เดี๋ยวลองดู skill นี้ก่อนนะว่ามันเท่าไหร่ skill 2ครับ ขับ 30,000ก็แรงแหละนะฮะแต่ก็คือมันอาจจะยังแรงสู้ตัว damage ไม่ได้เนาะอย่างถ้าสไนเนี่ย ถ้าเกิดว่าตีเนี่ยน่าจะ 40,000 นะครับเท่าที่จำได้เดี๋ยวลองดู ผับนะฮะ 40,000 ซึ่งสไน rune แบบว่า น่าจะ ในส่วนของการ build อะค่า Attack น่าจะน้อยกว่า Defense ของค้อนตอนนี้นะ เพราะว่าเป็น build สาย arena ที่มี speed สูง แต่ว่าในส่วนของ Attack มันก็แรงกว่านะ skill 2ถ้าไม่มี buff โล่จะเป็นเท่าไหร่นะครับเนี่ยลองดูกัน ครับ 17,000 buff def ให้เรียบร้อยดู skill 1นะฮะมี damage เพิ่มมา 50% จัดไป 26,000 เฮ้ยแต่เอาถึงจะมี buff มานะก็ยังเบากว่า skill 2ซึ่งก็ควรจะเป็นเรื่องปกตินะฮะ <laughs> skill 2น่าจะแรงกว่าเป็นเรื่องปกติอยู่ละ โอ้ยแต่ต่างกันแบบ 4,000 เองนะ ถือว่า ค่อนข้างน้อยนะ26,000 กับ 30,000ใช้ได้เลยนะฮะ ก็ จะเป็นในการลงดันเนาะ ครับ แต่สไนที่อยู่ข้างๆนี่ทำ damage 41,000ใน role ตัว damage ก็คือมันก็สู้ตัว damage ที่เป็น damage แท้ไม่ได้นะถ้าถามว่าค้อนไฟลงอะไรแล้วมันฉายประสิทธิภาพมาได้ดีที่สุดก็คือ content นี้แหละเหมือนเกมมันออกแบบมางั้นน่ะปล่อย dungeon ให้มันมีความสามารถประมาณนี้ปล่อย skill ตัวละครประมาณนี้มาในเวลาที่เหมาะเจาะนะครับถ้าเกิดเราลองมาดูกันในค้นหา monster นะเลือกไม่สนเอฟเฟกต์ลดความเสียหายครับมันจะมีตัวละครตามนี้นะอันนี้ผมไล่ดูมาค่อนข้างหมดแล้วนะฮะตัวละครที่ผมมีก็จะดูหมดแล้วบางตัวที่ผมไม่มีก็จะไม่ดูนะ <laughs> พบว่าตัวละครที่ ส่วนใหญ่เลยไม่ส่วนใหญ่อะทั้งหมดเลยครับมันจะมีเอฟเฟกต์ลดความเสียหายแค่ skill เดียว อย่างกุ้ยมืดเนี่ย มันจะอยู่ที่ skill ulti แล้วเนาะ แล้วก็นางรินใช่ไหมอันนี้ฮันราเหมือนจะอยู่ที่ skill 1เนาะ2 กับ 3ไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับไอ้ skill ลดความเสียหายอ่ะมันจะอยู่แค่ skill เดียวเนาะตัวละครส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับจะมีคู่แข่งที่ skill เดียวเหมือนกันก็คือสไนแต่ทีนี้เนี่ย skill 2มันเสียเวลาครับเพราะงั้นตัวละครที่แบบว่าเข้า turn ปุ๊บได้ damage reduction แน่นอนชัวร์ๆครับ ก็คือค้อนไฟนี่แหละมีอยู่ตัวเดียวเลยนะเพราะมันเป็น passive เนาะไม่ว่าคุณจะออก skill 1หรือ2เนี่ยมันจะได้ passive ตรงนี้เหมือนกันนะนี่แหละเด่นที่สุดของตัวละครตัวนี้ที่ผมเห็นแต่โอ้โหพี่ลงได้แค่ดันเดียวเองเหรอ <laughs> ก็จริงนะแต่ว่า skill passive มันเนี่ยจากที่เราลองวิจัยกันก็พบว่ามันโหดมากเลยใช่ไหมเอา def มาเปลี่ยนเป็นเลือดกลายเป็นว่า HP บวกหลัง 20,000 กว่าเลยอ่ะมันเป็นตัวที่ลง Guild War ได้ดีมากๆเลยนะอันนี้ผมลองไปเล่นมาแล้วค่อนข้างโอเคเลยบ้านแบบนี้ค่อยๆตีค่อยๆนวดแต่อันนี้เป็น4ดาว ถ้าเกิดเป็น4ดาวเนี่ยผมคิดทีมไม่ออกว่ะอันนี้เป็นทีม meta เลยอ่ะถ้าเกิดเล่นผ่านได้ก็จะดีมากใช่ไหม ค้อนไฟสไนไฟไปด้วยเลยไหมจะต้องมีตัวราง buff ด้วยเพราะอีกฝ่ายจะทำก่อแตกใส่เนาะลูลูอะไรอย่างนี้หรอแต่ว่าจะเก็บบูฟน้ำยากมันผมว่ามันก็พอเล่นได้แหละแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นว่ะครูน้ำเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเนาะแต่ก็คือมันไม่โดดเด่นเท่าไหร่ในการสู้กับทีมนี้นะเฮ้ยครูลมน่าสนใจนะมี buff def ให้คาวเกิลแสงแต่ก็จะไม่มี heal เลยนะอยากได้ตัวที่มัน heal ได้แล้วก็พอแซมเกาะแตกได้บ้างฮะเฮ้ยอาร์คไฟว่ะเฮ้ยแต่มันเป็น5ดาวเล่นกับ4ดาวไม่ได้ แม่มดไฟผมมีอยู่นะฮะใช้ได้พัดไฟเนี่ยคิดไว้อยู่แต่ว่ามันก็ว่ะดรายแอดน้ำน่าสนใจแต่มันแพ้พินลมอ่ะแพ้ธาตุอีนุแสงโอ้ เอาวูบน้ำแล้วกันดูซิใส่รูอัตโนมัติได้เป็นอะไร EX ใส่ ใส่รูอัตโนมัติก็คือต้องมาเปลี่ยนทุกรูนเลยนะ มีช่องสองไม่ได้เปลี่ยนอยู่เลยเนี้ย โอเคไป ลองดูกันนะฮะทีมนี้ลงสนามจริง สรุปตายเลยอะ จัดปา skill ไปเลยเนาะเพราะยังไงก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว buff ไปฮะฟัฟ โอ้กลายเป็นว่าในทีมนี้เนี่ยครูลมนะฮะเลือดน้อยสุดซะงั้นลองกันหน่อยก็ไม่เสียหาย ไม่เสียหายไหมล่ะ จัดไว้ โอ้โหเดี๋ยว buff อมตะพินทำงานเลยเหรอ โอ้โห โคตรดือ อ่ะเอา buff ขึ้นมาฮะตีไป พับ เอกเทิร์นไปนะฮะ ไม่ได้ออกจากการย่อง อย่างแซด ดีเหมือนกันนะ กลายเป็นว่าครูลมเป็นตัวแท้งให้เลย เอื้อโอ้โหตายเลยฮะ อย่างเศร้า บับอมตะพินลมอย่าเพิ่งมา มาแล้วปะน่ะ เอาตายไปเลยฮะ โอ้โหไม่ตาย บับอมตะน่าจะมาแล้วนะดูทรงเนี่ย เอื้อ ไม่เป็นไรตีลายฮิต2v2 แล้วฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะชนะหรือเปล่า แต่ครูลมตายไปแล้วเนี่ยไม่มีบัฟแล้วฮะเฮ้ยธาตุน้ำชนะธาตุไฟถูกแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไร ยังมีฮิวอยู่ครับ โอ้โห ไอ้แต่ damage ค่อนข้างมีอยู่นะผมว่าไม่น่าเสมอฮะไม่แพ้ก็ชนะแหละ โอ้ยแยกเยอะ stun ไม่ติด โอเค อย่าเย็ก จัดไปเท่าไหร่ damage 27,000นะฮะโอ้โหแรงจัดจัดคือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเสมอนะฮะ ผมว่าหนึ่งในข้อดีของค้อนไฟเลย เวลาเจอทีมที่แบบว่าฮิวเยอะๆแบบเนี้ย บางทีถ้าเกิดเราจัดทีมแบบ damage น้อยๆอ่ะ มันจะเสมอ มันจะตีเขาไม่ตายแต่ปัญหานั้นไม่เกิดกับค้อนไฟเว้ย ถือว่าใช้ได้นะฮะ คือไม่ชนะก็แพ้อ่ะ พับโอ้โหนิดเดียวไม่ตาย แล้วก็ตัวนี้ซ้ำ โอ้โหเหลือไว้ทำไม เอ้ยผ่านแล้วฮะ โอเคก็ลองลงสนามจริงนะฮะก็ผ่านได้ค่อนข้างดีนะฮะดีหรือเปล่าไม่รู้ก็แตกตัวนี้ไม่ได้ก็แตกตัวนี้โอเค ชึบ บัฟ ลุ้นให้คลิกันจะได้ดู damage นะฮะ เท่าไหร่อ่ะดูไม่ทันใน Guild War เนี่ยมันไม่มี1คูณ1ให้ดูครับผมต้องแบบค่อยๆดูนะ 51,000ปะ โอ้แรง โคตรแรงเลยฮะผมตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยแต่ skill 2ปะ 50,000แรงมากฮะ50,000ทำไมต้องมาลองกับไอตัวแบบเล่นยากๆอย่างนี้ด้วยนะ ลองกับตัวที่มันเล่นง่ายๆก็ได้นะ โอ้โห stun ได้ stun ดีอ่ะ skill 1เท่าไหร่ไป 28,000 skill 1 28,000 skill 3 50,000แล้วคือถึกด้วยนะครับเลือดเยอะ defense เยอะผมว่าถ้าจัดทีมดีๆเล่นดีๆอ่ะมันโหดมากเลยอ่ะแต่ผมอาจจะยังคิดทีมดีๆไม่ค่อยได้อ่ะนะก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับค้อนไฟไหนโพสท่าเท่ๆหน่อยสิ หลักๆแล้วมันก็เป็นตัว bruiser ที่ดีมากๆตัวนึงเลยนะฮะโอ้โหเลือดเยอะ defense เยอะตีก็แรงนะฮะลง Guild War ค่อนข้างโอเคแล้วก็ลง content ล่าสุด Dimension Raid ได้นอกนั้นเนี่ยผมว่าในอนาคตน่าจะมีจังหวะให้ได้เล่นเยอะกว่านี้นะ content ใหม่ๆมักจะมี mechanic แปลกๆถ้าเกิดว่าเกมให้เราใช้ mechanic passive ตัวเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์กับดันนั้นนะฮะพอ passive มันค่อนข้าง unique นะฮะยังไม่มีตัวไหนมีผมว่า dungeon ที่มันไม่ใช่ธาตุน้ำอ่ะมันพอเล่นได้เลยนะในฐานะตัวเกราะแตก skill 2นะแต่ถ้าเกิดเป็นในฐานะตัว damage เนี่ยอาจจะลำบากหน่อยเพราะอย่างปัญหาตัว support เกมนี้มันที่เป็น buff defense น่ะดูแอบด้อยกว่าตัว buff ดาบอ่ะยิ่งกับการลงดันนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยเพราะว่ามันหาตัว buff def ยากที่ใช้ได้จริงก็จะเป็นตัวที่ buff ดาบกับ buff def พร้อมกันอย่างแม่มดน้ำหรือว่าพิกซี่ลมใช่ไหมแต่ในหลายๆสถานการณ์มันก็ต้องการตัว heal ด้วยต้องการตัว buff ปีกด้วยอะไรเงี้ยใส่2ตัวนั้นอย่างเดียวก็อาจจะไม่ตอบโจทย์การใส่ฟานการใส่ไลลี่อาจจะดีกว่าล้างได้ปีกได้แต่มันไม่มี buff def ไงเพราะงั้นก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะเอาตัว damage ก็ไปเอาตัวที่แรงตาม attack ดีกว่าได้ผลจาก buff ดาบด้วยอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าในอนาคตน่ะมันมีตัว buff def โหดๆหุ้นตัวเนี้ยมันก็คงจะพุ่งขึ้นนะหุ้นตัวที่มันตีแรงตาม def ก็จะพุ่งสูงขึ้นไปด้วยเหมือนกันนั่นแหละถ้าถามว่าน่าปั้นไหม ผมว่ามันเป็นของเล่นของผู้เล่นที่เล่นมาระดับนึงแล้วมากกว่านะครับมีตัวละครที่จำเป็นครบแล้วเราค่อยมาปั้นตัวนี้นะฮะเก่งแหละไม่ใช่ไม่เก่งนะครับโอ้โหตัว bruiser carry เทพขนาดนี้นะฮะโอเคประมาณนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันนะครับเอ้ยค้อนเก่าลาท่านผู้ชมหน่อยสิ
เอ้ยสวัสดี ลาก่อนนะ อ้าว ทำไมยังไม่ไปอีก เดี๋ยวก็โดนค้อนทุบหัวแบะ